อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้พี่ซ่าจะมา รีวิวการล้างหน้าอย่างถูกวิธีนะคะ ก็ล้างหน้าให้ถูกวิธีเราก็จะใช้ตัว Makeup Remover นะคะ ซึ่งสามารถที่จะ ล้างทำความสะอาดได้ทั้งบริเวณที่อ่อนโยนก็คือดวงตา แล้วก็ริมฝีปาก แล้วก็ทั้งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าตาของเราเนี่ย กับริมฝีปากเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ อ่อนไหวมาก อ่อนโยนมากนะคะ ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับเขาอาจจะทำให้ระคายเคือง อาจจะทำให้แสบหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้สะอาดพอด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เอาล่ะ วันนี้พี่จะมาล้างหน้าอย่างถูกวิธีเพราะบางคนแบบว่าไม่รู้ว่านะ เราจะล้างหน้าเนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้างนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ พี่ทัศจะใช้ R Remover ของ Derma Care นะคะ by ดร.อุไรรัตน์นะคะ ก็คืออันนี้ผลิตโดยแพทย์ ดูแลโดยแพทย์เลยนะคะ ก็จะมี2ขนาดก็คือมันจะเป็นแบบขนาด อันนี้ 65 ml นะคะ ส่วนอันนี้เป็นขนาดพกพาเหมือนกันแหละ แต่ขนาดพกพา 30 ml นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ลองใช้อันนี้นะ ก็อันดับแรกเราก็คือใช้ Makeup Remover เนี่ย เหยาะลงในสำลีนะคะ แล้วทีนี้ เราก็เอามาเช็ดเลยนะคะ อันดับแรกเราเช็ดตาก่อน ก็บนตาเนี่ย คือนี่หน้าพี่ซักก็คือแบบตั้งทั้งวันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้อะไรก็เราล้างตอนที่หน้ายังแห้งเลยนะคะ กลับมาใช่ไหม แล้วก็เหยาะแล้วก็เราก็เอาเนี่ยหยดลงสำลีเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็เอามาซับตรงนี้เลย เพราะว่าตาเรามีทั้งมัสคาร่า อายไลเนอร์ อายแชโดว์นู่นนี่นั่นอยู่นะคะ ก็ เอามาแล้วก็ซับนะคะ จะเห็นว่านี่มันออกมาที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็ซับเบาๆนะคะ เทคนิคการซับนี่ก็คือเราให้เขาเบาที่สุดที่ดวงตา เพราะว่า ถ้าเราทำแรงๆอาจจะเป็นแบบริ้วรอยได้ก่อนวัยอย่างเงี้ย แล้วก็ สามารถถ้าสมมติเราถูแรงๆแบบไม่ได้ระวังอะไรอย่างงี้ หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่แรงๆอ่ะ ก็อาจจะทำให้ตาเยื่อตาเราอักเสบหรือนู่นนี่นั่นได้นะคะ สังเกตถ้าบางคนแบบ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แรงอ่ะ จะแถวๆตานี่จะแบบแสบแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะไม่แดงไม่แสบไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ออกปุ๊บเลยเห็นไหม นี่มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ นี่ ก็ ล้างเลย วันนี้พี่ซีซักพีชีพมาก เอามาล้างหน้าให้เห็นกันสดๆนะคะ แล้วก็เราก็ เช็ดลิปสติกด้วยเพราะว่าลิปสติกบางคนก็ใช้แบบติดทนอะไรเงี้ยล้างน้ำอย่างเดียวมันก็ออกไม่หมดนะคะแล้วพอออกไม่หมดเนี่ยสารเคมีที่มันอยู่บนหน้าเรา มันก็จะทำให้เกิดสิวอุดตันบ้างอะไรบ้างแล้วก็ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นคือมันจะลงไปในตับในปอดได้นะคะอันนี้หลายคน รู้หรือยังหรือยังไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จุดเริ่มต้นของหน้าใสก็คือการล้างหน้าให้สะอาดซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เห็นไหมคะว่าตอนแรกจะไม่เห็นแต่นี่คือล้างออกแล้วก็จะเห็นก็รอยคอนซีลเลอร์รอยอะไรที่ปกปิด ร่องรอยอันน่ากลัวก็มันก็จะออกหมดเลยนะคะนี่พี่ซาใช้แค่เมื่อกี้กี่หยดน่ะ 2-3 หยดเองนะหยดลงเลยเนี่ย เห็นไหมว่า มันออกหมดนะคะเดี๋ยวก็ใช้อีกหน่อย นี่พี่ล้างให้ดูครึ่งหนึ่งนะ ล้างให้ดูครึ่งหนึ่ง ว่าหน้าสดเป็นยังไง นะคะแต่หลายคนก็เห็นบ่อยแล้วพี่ซักสอนแต่งหน้าพี่ก็มาหน้าสดตลอด นะคะ เวลาเช็ดเราก็ให้เช็ดขึ้นอย่างนี้ ก็เป็นการกระตุ้นเซลล์ไม่ให้ผิวหนังหย่อนคล้อยด้วยแต่ก็อย่าเช็ดแรงเกินนะคะเพราะเดี๋ยวจะเกิดริ้วรอย แล้วก็ พอเราเช็ดจนสำลีสะอาดน่ะ เห็นไหมสังเกตว่ามันก็ยังมีรอย อยู่บ้างนะคะเราก็เช็ดจนสะอาด นี่พี่เช็ดให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ แล้วก็สูตรของพี่ซิซ่าเนี่ยก็คือ ให้สิวหายเร็วอ่ะพี่ซ่าจะใช้ นี่ เบนแซก นะคะ นะ อันนี้เป็นสูตรของพี่ซ่าเอง ซึ่งได้ผลนะคะใครเป็นสิวนะบอกให้ก็คือว่า ล้างหน้าด้วย Makeup Remover นี้แล้วนะคะซึ่งมันเป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำมันและมันจะไม่ทำให้อุดตันนะคะพอว่าเราเช็ดเช็ดเช็ดแล้วแล้วก็ทีนี้พี่ซ่าต่อด้วยนี่เลยเบนแซก 2.5% นะคะ ก็จะทาทิ้งไว้เลย เบนแซกทาทำไม ทาเพื่อ ละลายสิวใครที่เป็นสิวเป็นอะไรอยู่นะพี่ซ่าแนะนำมากเลยก็คือละลายสิวอุดตันสิวหัวหนองสิวหัวช้างสิวทุกสิวนะคะ เนี่ยก็ทาไว้แค่เนี้ย แต่ไม่ถึงทาทั้งหน้านะนี่พี่ซ่าทำให้ดูครึ่งหน้า แล้วก็ทีนี้ทิ้งไว้ประมาณ15นาที20นาที แล้วก็ค่อยไปล้างโฟมออกนะคะก็ไปล้างกับโฟม พอล้างกับโฟมเสร็จ นี่นะคะ แล้วค่อยไปล้างกับโฟมนี่ของเขาจะมีวิตซีวิตอะไร นะคะพอล้างกับโฟมเสร็จแล้วก็มาเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ช่วยอะไรช่วยให้ รูขุมขนกระชับบ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อ่ะนี่แหละเป็นวิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องก็คือล้างด้วยสรุปนะ Eye Makeup Remover นะคะล้างตอนที่หน้าเรายังแห้งๆยังอะไรอยู่ เสร็จแล้วก็ พี่ซ่าก็จะใช้อันนี้ไม่ใช่จะใช้เป็นเสกทานะคะ แต้มทาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วหลังจากนั้นพี่ซ่าก็จะไปล้างหน้าด้วยโฟมด้วยสบู่ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทีเนี้ยใครไม่เป็นสิวไม่ต้องทาก็ได้ แต่พี่ซ่าติด ก็คือทาเพราะว่ามันรักษาสิวนะคะ ก็นี่เป็นรอยๆแล้วก็ยุบยุบยุบหมดแล้วนะคะ ก็โอเคนี่มาให้ดูนะคะ สังเกตได้เลยว่า มันก็ แตกต่างกันนะคะ ไปแล้วค่ะหลายนาทีแล้วนะคะ ก็นี่คือวิธีการล้างหน้าของพี่ซ่านะคะ ที่ถูกต้อง ก็ล้างอย่างนี้นะคะ โอเค มีอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาแชร์ใหม่นะ ไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุม